สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาฝึก อ่าลูกไหลนะครับลูกไหลพิณเนาะพี่น้องเนาะกะ เว้าย้ำๆฝึกกันบ่อยๆนะครับ เหมือนกับว่า อ่าเฮ็ดเรื่อยๆให้เกิดความเคยชินนะครับเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดบ่อยๆพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดเรื่อยๆมันสิชำนาญมันก็สิรู้ว่าร่องมันไปจั่งใดนะครับ อันนี้ก็เป็น วิทยาทานต่อยอดของพื้นฐานถ้าท่านใดที่กำลังฝึกอยู่ก็ต่อยอดเลยนะครับในลักษณะของการไหลพิณเนี่ยนะครับ ผู้ที่ฝึกตรงนี้ต้องมีพื้นฐานพอสมควรก็คือมือต้อง ไหลได้แล้วนะครับมือขวาก็ต้องสะบัดได้แล้วนะครับบอกง่ายๆก็คือเล่นลายพิณได้แล้วแต่ต้องการเสริมทักษะในรูปแบบของการสร้างลีลาลวดลายในการไหลพิณนะ บัดนี้ เฮาอย่าเอาหลายนะครับเอาไปน้อยๆเนาะผมเคยเฮ็ดคลิปลงไปให้แล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮามาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับคือที่ผมเด่นเป็นตัวอย่าง นะครับตัวนี้เป็นตัวทรงที่สิลงมาไหลนะครับการทรงมีหลายแบบอ่าบ่ว่าสิเป็นทรงแบบในลักษณะของ อ่า อ่า ทรงแบบนี้หรือสิเป็น นะครับหรือสิ หรือสิไหลลงเลยนะครับแล้วแต่ผู้ที่อยากทรงเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ผมสิให้พี่น้องมาฝึกลูกนี้นะครับลูกนี้ก็คือเป็นลูกเล่นที่ ถือว่าง่ายแล้วก็ อ่าน่าฟังนะครับ เป็นการเล่นอยู่ในสายที่หนึ่งเล่นสายที่หนึ่งนะครับให้เข้าใจว่าสายที่หนึ่งก็คือโดด นะครับกดปล่อย กดปล่อย กดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยกดนะครับ ตีเดดีเดดีเดดีนะครับ คันเป็นโน้ตก็สิเป็นโดลา ซอนลาโดลา อ่า ใช่ละลานะครับโดโดมีซอนมีโดมีลานะครับอ่าเอาโน้ตตามนี้ได้พี่น้องโดมีซอนมีโดมีลา โดมีซอนมีโด มีลานะครับมือก็คือขึ้นลงขึ้นลงเลยตามที่ผมเรียนให้เบิ่ง นะครับ ตรงนี้คือลูกทรงนะครับเฮาเล่นปกติ นะพี่น้อง พอเฮาได้ ลงมาไหลเลยนะครับไหลก็คือไหลสามช่องนี้ นับแปดนะครับผมเคยเฮ็ดลงไปแล้วก็คือนับแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดล็อกนิ้วสี่ไว้แล้วก็ลงมาไหลช่องนี้ นับแปดคือเอาแล้วก็ลงมาไหลช่องนี้โดยใช้นิ้วก้อยนะครับ นะครับ เฮาไหลช่องนี้ให้เฮากด ไว้ช่อง อ่าเป็นเป็นหลักที่ช่องหนึ่งแล้วก็เล่นสองช่องนี้นะครับมาไหลชุดนี้ก็กดตัวนี้ไว้เล่นสองช่องนี้มาไหลชุดนี้ นะครับเอานิ้วก้อยลงมานี่ก็มากดช่องนี้ไว้ก็เล่นสองช่องนี้นะครับนับแปดนะพี่น้องเนาะนี่คือเทคนิคของ การเล่นไหลอันนี้ถามว่าได้รายละเอียดบ่อ่าบ่ทันได้ลงรายละเอียดลงลึกนะครับเพราะว่า อ่า เป็นเป็นเขาเรียกว่าคลิปต่อยอดวิทยาทานสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ๆเลยนี่อาจจะงงนะครับอาจจะงงกลับไปลองไปค้นหาในคลิปคลิปที่ละเอียดของผมเบิ่งนะครับถ้าในในอ่า สุด อ่าลูกศิษย์ที่เรียนออนไลน์เนี่ยสิสิได้รายละเอียดเนี่ยอันนี้เฮาเฮ็ดคลิปเป็นต่อยอดวิทยาทานนะพี่น้องเนาะสำหรับท่านที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนี่สิเข้าใจเลยนะครับในการ ในการอธิบายตรงนี้นะเพราะว่าเอาพื้นฐานที่ตัวเองมีมาต่อยอดแต่ละสุดเลยนะครับเอามาลองเล่นเบิ่งพี่น้องมาลองเล่นเบิ่ง นะครับ พี่น้อง คันเฮาเล่นเร็วยังบ่ทันได้ให้เฮาเล่นช้าๆหรือฝึกซะก่อนนะครับจังเอาไปประกอบกับดนตรีนะครับบางท่านนี่พอดนตรีขึ้นนี่จังหวะช่องไฟบ่ได้เลยก็มีนะครับเพราะนั้นเฮาต้องเล่นจากช้าๆไปหาเร็วให้มือเฮาได้ซะก่อนนะครับตรงนี้ บี พี เอ็ม อยู่ที่หนึ่งร้อย บี พี เอ็ม นะครับความเร็วของจังหวะ A minor เฮาหาจังหวะลงครับ ลงไป ลงครับ นะครับนี่คือการไหลลงเรียกว่าไหลลงนะไหลลงพี่น้องไหลขึ้นเท่ากับไหลย้อนกลับขึ้นเด่นเล่นถอยหลังกลับแค่นั้นนะครับแต่ว่าเฮาอย่าเฝ้าฝึกหลายฝึกทีละหน่อยนะครับฝึกทีละหน่อย อ่าลงครับ อ่าถ้าท่านใดที่บ่เคยตรงนี้ถ้าเคยแบบนี้ ถ้าเคยไปแล้ว ก็ได้คือกันนะครับ มันก็สิลงมาโดดลงมาในช่องนี้แล้วก็ไหล เทคนิคก็คือห้ามหยุดนะครับตอนที่ไหลนี่ห้ามหยุด อย่าหยุดพักนะครับคือให้มันต่อเนื่องมันจังสิไหลได้ทันจังหวะห้องนะครับ ไปเลยครับ แล้วก็เฮาสิเอาลูกใดมาต่อก็คือตามนั้นนะ นับแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลงไหมครับ ถ้าท่านใดบ่ท่านได้ทั้งสามชุดก็เอาทีละชุดนะครับเอาทีละชุดให้คิดว่า อ่าตัวเองเล่นได้ก่อนหนึ่งชุดแล้วจังเอาชุดที่สองเติมใส่นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นไปเอาไหม ไปเอาไหมครับ อ่าแล้วก็จังเอาที่สองใส่ นะครับตรงนี้ก็คือฝึกฝึกย้ำๆอยู่ในหม่องเก่าได้นะครับอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ฝากให้พี่น้องไปต่อยอด อ่าพื้นฐานของตัวเองเป็นวิทยาทานนะครับเอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องได้พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ